มอเตอร์สามล้อไฟฟ้าใครมีปัญหารถสามล้อไม่หมุน จอดแล้วนิ่งสนิทไม่ทำงาน ตามมาเลยครับ คลิปนี้จะบอกสายแบบละเอียด สายนี้ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ สายร้อนละลายติดกันนะ ก็แก้สายแล้วก็พันให้ใหม่แล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือตัวนี้คือกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิม แต่กล่องใหม่ปลั๊กไม่เหมือนกัน ก็ต้องทำการย้ำปลั๊กใหม่นะครับ ย้ำปลั๊กใหม่ต่อปลั๊กใหม่นะครับอ่ะ มาดูสายเลย อันดับแรกต่อสายมอเตอร์เข้าให้เหมือนเดิมนะครับ สีตรงกัน เหลืองเหลืองเขียวเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็ชุดฮอลเซนเซอร์เสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมาเริ่มที่ ต่อไปก็คือ สายแบตนะครับ สายแบตก็ B บวก B ลบนะครับ เส้นใหญ่นะ มาจากแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ หรือสี่ลูก สี่สิบแปด โวลต์ เป็นแบตลิเธียม หรือเป็นแบต ก้อนสี่ลูกก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็แบตสวิตช์นะครับ ตัวนี้แบตสวิตช์ต่อมาจากปลายสายสวิตช์กุญแจตรงนี้นะ เสียบสวิตช์กุญแจได้เข้าไปได้เลย ตรงนี้คือ แดงเหลืองสวิตช์กุญแจ สีเหลืองคือเมน สี่สิบแปด นะครับ ไฟตรงมารอนะ สีแดงคือไฟจ่าย รู้ได้ไงว่าสีแดงคือไฟจ่าย ถ้าตรงหัวขั้วนี้สีแดงเยอะก็คือแดงเป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับ ไฟ ไอ ไอ จี เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองเยอะก็คือสีเหลืองเป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับ เอาเอาแดงเป็นไฟเมนมารอนะ เมนเส้นเล็กนะครับ ส่วนมันมาจากตรงไหนเนี่ยครับ มาจากตรงนี้นี่เอง เห็นนะครับ ตรงนี้คือต้นต้นขั้วที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะวิ่งตามสายขึ้นมาสวิตช์กุญแจนะ มาจนถึงสวิตช์กุญแจ โอเค เปิดปิดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ได้ต่อไว้แล้วนะครับ สีเหลืองเป็นไฟแบตขึ้นไปนะครับ ส่วน สีดำก็ต่อนะครับ สีดำก็เป็นดินนะ ต่อต่อต่อดินจากขึ้นไปตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะต่อเข้าไฟให้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟ แบตสี่ลูกมาแล้วนะครับ มาจากเส้นนี้นี่เอง แบตสี่ลูกนะ ปลั๊กตรงกันนะครับ ปลั๊กสามช่องนะครับ ปลั๊กหัวเสียบแบนรถยนต์นะครับ ใส่ปลั๊กขาวนะครับสามช่องอ่ะ ดำอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างเป็นแบตตรงแบตสวิตช์นะครับ พออย่างนี้แล้ว สายอื่นเรายังไม่ต่อนะครับ ทีนี้เปิดสวิตช์เลย เปิดสวิตช์ พอเปิดสวิตช์เสร็จ ใส่สายเรียนรู้เลยนะครับ สายเรียนรู้นะ เป็นการเรียนรู้ มอเตอร์นะครับ เสียบ แล้วเราจะได้ทิศทางการหมุนของมอเตอร์ที่ถูกต้องนะครับ ตามที่เราเลือกไว้นะ ถ้าแบบนี้มันคือมันหมุน reverse นะครับ หมุน reverse หมุนย้อนกลับนะครับ เราก็ให้เขาหมุน หมุน forward นะครับ คือหมุนไปข้างหน้านะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัว F นะครับ หมุนไปตามตัว F ก็คือ ถ้าหมุนมาทางนี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นตัว R ถ้าหมุนมาทางนี้คือตัว F หมุนมาอย่างนี้คือตัว F ถ้าหมุนย้อนกลับไปอย่างนี้คือตัว R ก็เป็นถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ เราจะให้เดินหน้านะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเดินหน้านะครับ เป็นตัว F นะ สัญลักษณ์ตัว F ถูกต้องแล้ว ทีนี้เราก็มาเริ่มต่อสายคันเร่งกันเลยนะครับ สายคันเร่งเส้นไหนเอ่ย สายคันเร่งตรงปลั๊กนี้ต่อไว้แล้วนะ สายคันเร่งก็จะเป็นดำเขียวแดงนะครับ จากกล่องนะ ส่วนสายกลางเราก็ไล่ขึ้นไปเลย สายกลางก็จะมีนี่นะครับ สีเขียวอ่อนนะครับ กับสายสีส้มนะ ขึ้นมาด้านบน ต่อสวิตช์กุญแจได้เลย ต่อคันเร่งนะครับตัวเจคันเร่ง ตัวนี้ก็ทำแยกให้เห็นและให้เห็นแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะ ชุดนี้จะเป็นชุดเข้าสวิตช์คันเร่งนะครับเดี๋ยวช่างจะเห็นไหมครับ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะ สีเห็นนะครับเนี่ยวิธีไล่สีไล่แบบนี้นะ แต่ว่าอยู่กล่องสายมาตรฐานคือสายนี้ แต่ว่าวิธีไล่สายสีกลางคือไล่แบบนี้ อ่าโอเค ชุดต่อไปก็จะได้ไปเร็วๆ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ สายอยู่กล่องคันเร่งก็จะเป็นสีเดียวกันสีเดียวกันกับ สีเดียวกันกับไอตัว เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์นี่กัน สีเดียวกันนะกับอยู่กล่องนะครับ สีเริ่มต้นนะครับของคันเร่งหรือของกล่องนะครับ สายคันเร่งสีเหมือนกันนะครับ แต่ตรงกลางสีไหนก็ได้ที่เขาทำมานะครับ โอเค แล้วก็ชุดนี้ก็จะเสียบตามตัวนี้เลย ตัวนี้คือ R, R นะครับ R ก็คือถอยนะ R คือถอยชุดสีชมพูนี้นะครับเนี่ยเสียบเข้าไปถอยอ่าส่วนหนึ่งสองสามนะครับ เกียร์หนึ่งสองสามคือสีนี้นะ สีนี้นะครับ สีฟ้าสีเทานะครับ ที่มีดำอยู่กลางนะครับอ่ะเสียบเข้าไปเราก็จะได้ชุดคันเร่งแล้วนะครับ ชุดนี้นะอ่ามาลองดูว่าถ้าเฉพาะชุดเนี้ยมันหมุนไหมมาลองดูอ่าชุดนี้อ่าหมุนได้นะครับ นี่นะครับ อ่า ทีนี้ถอยล่ะ อ่า ถอยก็ได้นะครับ เห็นนะครับ โอเค ทีนี้มาต่อหน้าปัดกัน ปิดสวิตช์เหมือนเดิม อ่ะ ปิดไว้ ใส่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็ทำไว้แล้วนะครับ เลขหนึ่งเนาะ ง่ายๆก็เสียบเข้าไป ตัวนี้ก็ไฟหน้า ไฟตา นี้ไฟเลี้ยวนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวกันขโมยอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ก็กันเสียงดังห่อไว้ เพราะว่าถ้าเปิด ถ้าถ้าสมมติเนี่ยเปิดแล้วนะ แล้วก็ถอยได้เลย เห็นไหมครับ อ่า โอเค พอจะเข้าใจ แล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาพวกสาม มาพวกสามสวิตช์นะครับ เขียนให้ว่าสามสวิตช์นะ ตัวเนี้ย ชุดเนี้ยสามสวิตช์จะได้ไปหาง่ายๆนะ ก็เสียบเข้าไปเลย สวิตช์ไหนเป็นสวิตช์ไหน ไอ้ไอ้สามปลั๊กก็เสียบสามปลั๊กนะครับ นี่สามปลั๊กก็เสียบสามปลั๊ก ปิดสวิตช์กุญแจทุกครั้งนะครับ สามปลั๊กก็เสียบสามปลั๊ก ส่วน ไอ้สองปลั๊กนี่ต้อง มันเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกัน ถ้าผิดมันก็จะสลับกัน อ่า ไม่เป็นไร ถ้าผิดมันก็จะสลับกันนะ ช่าง ช่างจะเสียบ ไปก่อนนะ ให้ ให้ดูว่ามันสลับกันยังไงนะ อ่า อ่า ถ้าเปิดปุ๊บ แสดงว่าผิดนะครับ ตัวนี้นะ เห็นนะ ผิดไม่เป็นไรนะ สองปลั๊กเนี่ย แต่มัน อ่ะ นี่นะครับ นี่ก็ถูกแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็ แต่ อันนี้แต่นะครับ อันนี้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ จะไปช้าๆนะ เดี๋ยวใครที่อยากทำตามทำทำตามไม่ได้นะครับ ไปช้าๆนะ อ่า ทุกจุดมีรายละเอียดย้อนกลับดูได้ ไม่มีปัญหา คือปลั๊กตัวนี้นะครับ สีสายไฟแบบนี้นะ ของใครมีรถแบบเดียวกัน สีสายไฟแบบนี้นะ ไอ้ตัวนี้คือสัญญาณไฟเลี้ยว สัญญาณการขโมยนะครับ คือ คือเป็นเสียงดนตรีอ่ะ อยู่ตรงนี้ ปลั๊กดนตรีอยู่ตรงนี้ หน้าปัดอยู่ หน้าปัดอยู่ตรงนี้ สีสายไฟปลั๊กหน้าปัดอยู่ตรงนี้ อ่า หน้าปัดเรือนไม้ นี่นี่คือเกียร์สวิตช์แยกให้แล้วตรงนี้น่าจะไม่หลง ตัวนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แนะนำหน่อยนะครับว่าตัวเนี้ยเห็นอันเดียวนะครับเห็นตัวเดียวนะไม่แน่ใจว่า ได้ส่งมาให้สองอันหรือส่งมาตัวเดียวนะครับแต่เห็นตัวเดียวนะ ก็ลองกดดูถ้าเลี้ยวซ้าย อ่านี่นะครับเนี่ยเห็นนะครับ เลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวามันอยู่นี่นะครับ เพราะมีตัวเดียวนะ ก็เอามาใส่เนี่ย อ่านี่นะครับ แต่ ก็เป็นสามสวิตช์ก็เรียบร้อยตัวนี้ใช้ได้นะครับ สามสวิตช์ พอมาสามสวิตช์อ่ะเสียบไฟหน้าให้หน่อยจะได้เห็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเอาไฟเข้าไฟนะครับไฟเข้าไฟนะก็คือแดงดำนะครับแดงดำเข้าแดงดำนะแดงดำเสียบทีหลังก็ได้เอา เอาไฟเข้าไปก่อน ไฟแล้วก็แดงดำ เปิดสวิตช์นะครับ ไฟหน้าจะขึ้นแบบนี้ ไฟสูงไฟต่ำ นี่นะครับอันนี้ไฟสูงไฟสูง อ่ะอันนี้ไฟสูง แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหลือเบรกนะครับเบรกนะอ่ะเบรกตามเบรกมาเลย เบรกอยู่ตรงไหนครับ ตัวกำเบรกนะครับตัวกำเบรกนะ เบรกอยู่ตรงนี้นะครับเบรกสายสีนี่นะครับสีม่วงเนี่ยนะ stop นะครับเขียนว่า stop อ่ะเสียบได้เลยข้างไหนก็เหมือนกันนะครับ เขาเป็นสายลอยนะครับเป็นสายลอยเหมือนกัน อ่ะถ้าสมมติว่าเราขับวิ่งวิ่งนะครับ นี่นะ ถ้าสมมติเราวิ่งวิ่งอยู่นะเราก็กำเบรกเลยอ่ะเห็นไหมครับไฟเบรกก็ติดนะ ไฟเบรกติดอ่ะ เนี่ย พอเราปล่อยเบรกเขาก็จะทำงานนะครับทั้งสองข้างนะ อ่ากำเบรกอ่านี่นะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองกันเลยทีนี้ก็มาลอง ว่ามัน ได้กี่ ดูเลขไมล์ด้วยนะครับมันขึ้นนะอ่า นี่ speed หนึ่งนะครับ speed ที่สอง รู้สึกว่าแบตจะอ่อนนะครับ speed ที่สาม เห็นนะครับแบตหมดแล้วนะ พอดีแบตมันเสื่อมสองลูกนะครับแบตของช่างเป็นแบตห้าแอมป์สี่ก้อนนะ โอเค เดี๋ยวพักชาร์จแบตแป๊บนึง ครับมาต่อกันเลย เห็นนะครับ นี่ก็ชาร์จแบตเพิ่มนะครับ โอเค ปกติจะอยู่ที่ประมาณสามถ้าแบตเต็มจะอยู่ที่สามสิบ ถึงสามสิบห้านะครับขึ้นไปถึงสามสิบห้านะ โอเคครับ เกียร์เกียร์ถอยนะครับตัวนี้ เกียร์ถอย เกียร์ถอยก็จะหมุนนิ่มๆช้าๆนะครับไม่สามารถเร่งได้นะ โอเคครับ นี่ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ซ้ายขวา นี่นะครับ เบรกทุกอย่างใช้ได้นะครับตัวนี้มาตัวเดียวนะครับเพราะว่าหาแล้วเห็นตัวเดียวนะ ด้านหน้าส่วนด้านหลังก็มาสองอัน โอเคครับเรียบร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครชอบนะครับ นะครับไฟก็ออกปกตินะ โอเคครับ